นานแสนนานมาแล้ว มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งชื่อว่าบ้านกุดว่า บ้านกุดว่าตั้งอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ชาวบ้านทำมาหากินเลี้ยงชีพ ด้วยการทำการเกษตรทำนาปลูกข้าว และหาของป่า บ้างก็ทำการประมง หาปลาในแม่น้ำโขง ไม่ห่างจากหมู่บ้านกุดว่ามากนัก จะมีถ้ำลึกลับอยู่แห่งหนึ่ง ชาวบ้านเรียกว่าถ้ำผาสูง และชาวบ้านเชื่อกันว่าถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำอาถรรพ์ จึงไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าย่างกรายเข้าไปในถ้ำแห่งนี้ ที่หมู่บ้านกุดว่ามีหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อคำล่า คำล่าอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ในกระท่อมไม้หลังเล็กๆท้ายหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ติดกับลำห้วยเล็กๆที่ชาวบ้านเรียกว่ากุดว่า ครอบครัวของคำล่ามีอาชีพทำการเกษตร ทำไร่ทำสวนเหมือนชาวบ้านคนอื่นๆ เป็นที่น่าแปลกว่าคำล่าไม่เคยเดินทางไปยังถ้ำลึกลับแห่งนั้นเลย แต่นางมักจะฝันถึงอยู่บ่อยๆว่า นางมักจะเดินเข้าไปในถ้ำแห่งนั้น บางครั้งก็เข้าไปนอนในถ้ำแห่งนั้นด้วย แต่สิ่งที่น่าแปลกไปกว่านั้น คือภายในถ้ำที่นางฝันถึงนั้น จะมีไข่ประหลาดลึกลับใบขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ตรงกลางโถงถ้ำ เหมือนกับถูกปล่อยทิ้งมานาน แต่ก็เหมือนไข่ยังมีชีวิต มีจิตวิญญาณอย่างบอกไม่ถูก เมื่อนางเห็นไข่ประหลาดใบนั้นแล้ว นางก็รู้สึกคุ้นเคยกับไข่ประหลาดใบนี้เป็นอย่างมาก คำล่ามักจะฝันถึงถ้ำแห่งนี้อยู่บ่อยๆ เมื่อนางเล่าเหตุการณ์ในความฝันให้กับผู้เป็นแม่ฟัง แม่ของนางก็มักจะพูดว่า มันก็แค่ความฝัน ไม่มีอะไรหรอก อย่าไปสนใจมันเลย คำล่า ถึงแม้ว่าคำล่าจะไม่ค่อยสนใจในความฝันนี้เท่าใดนัก แต่ในใจลึกๆของนางนั้น อยากที่จะเดินทางไปพิสูจน์ภายในถ้ำลึกลับนั้นดูว่าจะเป็นอย่างไร และจะมีไข่ใบขนาดใหญ่ลึกลับตามภาพในความฝันของนางหรือไม่ และต่อมามีอยู่คืนหนึ่ง นางได้ฝันไปอีกว่า นางนั้นได้นัดพบกับชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่ง ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง นางกับเขาพูดคุยกันอย่างถูกคอเหมือนกับว่า ทั้งสองคนนั้นรู้จักกันมานานแสนนาน เมื่อนางคุยกับชายหนุ่มเป็นเวลานานพอสมควรแล้ว นางก็จากลาชายหนุ่มคนนั้นไป แต่การจากไปของนางนั้นไม่เหมือนกับคนทั่วไป นางค่อยๆเดินถอยหลังลงไปในแม่น้ำโขง และนางก็ค่อยๆกลายร่างเป็นพญานาค สายตาจดจ้องไปที่ชายหนุ่มคนนั้น แต่ชายหนุ่มคนนั้นกลับมองดูนางด้วยสายตาที่เป็นปกติ ไม่ได้ตื่นตกใจกลัวนาง ที่กลายเป็นพญานาคร่างกายใหญ่โตดูน่าเกรงขามแต่ประการใด เมื่อนานวันเข้าความสัมพันธ์ของชายหนุ่มหญิงสาว ก็เริ่มแน่นแฟ้นผูกพัน และได้เสียกันในที่สุด คำล่าซึ่งตัวนางในความฝันนั้นเป็นหญิงสาวผู้เลอโฉม นางเป็นธิดาของพญานาคราชในเมืองบาดาล เมื่อนางขึ้นมาเล่นน้ำในแม่น้ำโขงบนเมืองมนุษย์ จนได้พบกับชายหนุ่ม และได้เสียกันในที่สุดนั้น ความได้ทราบถึงพญานาคราชผู้เป็นบิดาของนาง ทำให้พญานาคราชโกรธเคืองต่อธิดาของตนเป็นอย่างมาก และก็มีคำสั่งไม่ให้ธิดาของตนขึ้นมาพบกับชายหนุ่มบนเมืองมนุษย์อีกต่อไป พญานาคราชได้สั่งให้นางอยู่แต่ภายในเมืองบาดาล ไม่ให้นางออกไปไหน จนเวลาผ่านไปหลายเดือน นางจึงได้ทราบว่านางตั้งครรภ์กับชายหนุ่มบนเมืองมนุษย์นั่นเอง นางพยายามปกปิดเรื่องการตั้งครรภ์ของนางเอาไว้ ไม่ให้พญานาคราชผู้เป็นบิดาของนางทราบ เพราะนางคิดว่า ถ้าเกิดบิดาของนางทราบเรื่องนี้เข้า จะต้องทำให้พญานาคราชโกรธเคืองอย่างแน่นอน และเป็นที่อับอายต่อเหล่าข้าทาสบริวารในวังบาดาลนั้นด้วย และนางก็ไม่แน่ใจว่า ลูกน้อยของนางนั้นจะปลอดภัยหรือไม่ นางจึงเก็บเรื่องนี้เอาไว้แต่เพียงผู้เดียว จนเวลาผ่านไป เมื่อถึงเวลาที่นางจะต้องคลอดลูก นางจึงคิดหาทางว่าจะทำอย่างไร เพื่อไม่ให้บิดาของนาง หรือบริวารของนางตนใดทราบเรื่องนี้ นางจึงหาอุบายวิธี ที่จะออกจากวังบาดาล โดยนางคิดว่าการออกจากวังบาดาลในครั้งนี้ จะต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน อยู่มาในวันหนึ่ง เมื่อครบกำหนดวันคลอดลูกของนาง นางได้หนีออกจากวังบาดาลในกลางดึกอย่างง่ายดาย เหมือนกับว่าฟ้าดินเป็นใจ ไม่มีใครพบเห็นนางเลย เมื่อนางหนีออกจากวังบาดาลได้แล้ว นางก็ขึ้นไปยังเมืองมนุษย์ แล้วก็เดินทางไปยังถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นถ้ำลึกลับใกล้กับแม่น้ำโขง แล้วนางก็คลอดลูกออกมาเป็นไข่ไว้ในถ้ำนั้น และถ้ำแห่งนี้ ก็คือถ้ำที่คำล่าฝันถึงเป็นประจำนั่นเอง คำล่าสะดุ้งตื่นจากความฝัน นางร้อยเรียงเรื่องราวความฝันที่นางฝันถึงอยู่บ่อยๆ จนนางทราบว่าไข่ใบใหญ่ในถ้ำแห่งนี้นั้น ก็คือไข่ของพญานาค และก็คือไข่ของตัวนางในอดีตนั่นเอง หลังจากที่นางนาคีไข่ทิ้งไว้ในถ้ำแล้ว อีกสามวันต่อมา นางก็กลับลงไปยังเมืองบาดาล หลังจากที่นางกลับเข้าวังบาดาลของนางแล้ว เหมือนชะตากลั่นแกล้ง นางก็มีร่างกายอ่อนแอลงเรื่อยๆ นางป่วยหนักนอนสมอยู่แต่ภายในห้องของนาง ไม่สามารถที่จะเดินทางออกจากวังบาดาล เพื่อไปเฝ้าไข่ของนางได้อีกเลย จนกระทั่งนางได้เสียชีวิตในไม่กี่วันต่อมา เมื่อนางหมดอายุไขในเมืองบาดาลแล้ว นางก็ได้มาเกิดกับสองสามีภรรยาบนเมืองมนุษย์ และก็คือนางคำล่านั่นเอง เหตุที่คำล่าฝันถึงไข่ประหลาดอยู่ในถ้ำลึกลับนั้น เป็นเพราะว่านางยังมีจิตผูกพันกับไข่ของนางอยู่ นางจึงมักฝันถึงไข่ของนางเป็นประจำ นางจึงคิดในใจว่า หรือว่าไข่ประหลาดใบนั้นจะมีอยู่จริงๆ เราจะต้องไปพิสูจน์ดูให้ได้ว่า ในถ้ำนั้นมีไข่อยู่จริงไหม คำล่าไม่พูดเรื่องนี้ใครฟัง เพราะนางเกรงว่าจะถูกหาว่าพูดเรื่องเหลวไหล และนางก็หาโอกาสที่จะเดินทางไปยังถ้ำผาสูงแห่งนั้นอยู่เสมอ เพื่อพิสูจน์ดูว่าภายในถ้ำนั้นมีไข่ประหลาดลึกลับอยู่จริงหรือไม่ อยู่ต่อมาในวันหนึ่ง นางเดินทางออกจากบ้าน เลียบเลาะริมฝั่งแม่น้ำโขงขึ้นไปทางทิศเหนือ จากนั้นก็เดินเลียบเลาะไปตามแนวเนินเขา ผ่านต้นไม้ใหญ่ ผ่านผาหินที่สูงชัน เส้นทางลกลุงลังไปด้วยต้นไม้ เครือไม้เล็กๆ เพราะเป็นเส้นทางที่ไม่ค่อยมีชาวบ้านคนไหนเดินทางผ่านไปผ่านมา ซึ่งก็ไม่ไกลจากหมู่บ้านกุดว่ามากนัก คำล่าเดินทางมาจนถึงถ้ำผาสูงที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นถ้ำลึกลับเป็นถ้ำอาถรรพ์ แต่สำหรับคำล่าแล้วสถานที่แห่งนี้นางรู้สึกคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก เหมือนกับว่านางเคยมาที่ถ้ำแห่งนี้หลายต่อหลายครั้งแล้ว คำล่าเดินเข้าไปภายในถ้ำก็พบว่าถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำขนาดกลางไม่ใหญ่มากนัก ผนังถ้ำส่องแสงประกายและยิบระยับเหมือนกับอัญมณีเมื่อโดนแสงไฟจากตะบองขี้ใต้ที่นางจุดไฟนำทางเข้าไป อากาศภายในถ้ำถ่ายเทหายใจได้สะดวกไม่อับชื้นเหมาะสำหรับเป็นที่พักแรมเป็นอย่างยิ่ง เมื่อมองไปที่บริเวณโถงถ้ำ นางก็พบวัตถุประหลาดชิ้นหนึ่ง ซึ่งเป็นที่คุ้นเคยต่อสายตาของนางเป็นอย่างดี นั่นก็คือไข่ใบขนาดใหญ่ เท่ากับลูกแตงโมลูกใหญ่ๆ สีเขียวคล้ำ ดูประหลาดลึกลับ วางอยู่บนก้อนหินขนาดใหญ่ที่มีความสูงระดับเอว นางเดินดูรอบๆไข่ใบนั้น นางก็พบว่าลักษณะของไข่และสภาพแวดล้อมบริเวณนั้นเหมือนกับภาพในความฝันของนางไม่มีผิด ซึ่งนั่นก็แสดงว่าภาพความฝันที่นางฝันถึงอยู่บ่อยๆนั้น มันก็คือความจริง ซึ่งนางก็เชื่ออย่างนั้น ไข่ประหลาดลึกลับใบนั้น ไม่ได้ทำให้คำล่ารู้สึกเกรงกลัว ว่าจะเป็นไข่สัตว์ร้ายหรือไข่อาถรรพ์แต่ประการใด แต่นางกลับรู้สึกผูกพันกับไข่ใบนั้นอย่างบอกไม่ถูก นางเดินเข้าไปใกล้ๆไข่ใบนั้น แล้วก็ใช้มือลูบคลำที่ไข่ใบนั้นอย่างทนุถนอม พร้อมๆกับพูดออกมาแบบไม่ได้ตั้งใจว่า ลูกแม่ เจ้าช่างน่าสงสารนัก เจ้าต้องอยู่ในถ้ำนี้อย่างเดียวดายมานานหลายปี น้ำตาของนางไหลออกมาแบบไม่ได้ตั้งใจ เหมือนกับได้พบของรักที่หายไป เป็นเวลานานแสนนาน แล้วก็ได้ของรักนั้นกลับคืนมา คำล่าอยู่ในถ้ำนั้นตั้งแต่เช้า จนตะวันบ่ายคล้อย แล้วนางก็เดินทางกลับเข้าสู่หมู่บ้าน ด้วยความอาลัยต่อไข่ใบนั้น ซึ่งนางคิดว่าไข่ลึกลับใบนั้นเป็นลูกของนางจริงๆ หลังจากที่คำล่ากลับเข้าสู่หมู่บ้านในวันนั้นแล้ว นางก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง จิตใจเหม่อลอย นึกถึงแต่ภาพในอดีตในความฝันของนาง ทำให้ผู้เป็นพ่อและแม่ของนาง รู้สึกกังวลกับอาการที่เกิดขึ้นของนาง เอ็งเป็นอะไรไปคำล่าเอ๋ย ช่วงนี้เอ็งเอาแต่ใจลอย ไม่สบายหรือเปล่าลูก ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่ ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว มีอะไรก็บอกแม่ได้นะ คำล่าไม่ได้บอกเรื่องที่นางเดินทางไปยังถ้ำอาถรรพ์ให้กับพ่อและแม่ของนางฟัง เพราะนางเกรงว่าจะถูกหาว่านางเป็นคนเหลวไหล และเกรงว่าเมื่อนางพูดเรื่องนี้ออกไปแล้ว ไข่ใบนั้นจะไม่ปลอดภัย นางได้แต่เฝ้ารอคอยว่าไข่ใบนั้นจะฟักออกมาเป็นตัววันไหน ซึ่งเป็นที่แน่นอนว่าสิ่งที่อยู่ภายในไข่ใบนั้น นางเชื่ออย่างสนิทใจว่าเป็นลูกของนางจริงๆ หลังจากที่คำล่าขึ้นไปเจอไข่ใบนั้นแล้ว นางก็มักจะหาโอกาสเข้าไปในถ้ำนั้นอยู่เสมอ ถึงแม้ว่านางจะพยายาม ไม่ให้ใครเห็นในระหว่างที่นางเดินทางขึ้นไปยังถ้ำนั้น แต่ก็ยังไม่ลอดสายตาของชาวบ้านที่เห็นนางขึ้นไปยังถ้ำ และชาวบ้านก็อดสงสัยไม่ได้ว่า นางขึ้นไปยังถ้ำนั้นทำไม ทั้งๆที่ชาวบ้านคนอื่นเขาเกรงกลัวกัน เพราะเล่าลือกันว่าถ้ำนั้นเป็นถ้ำอาถรรพ์ จนเวลาผ่านไปสองปี วันนั้นนางคำล่าเดินทางไปที่ถ้ำนั้นเหมือนเช่นเคย ในขณะที่นางนั่งอยู่ภายในถ้ำนั้น นางได้เผลอหลับไปครู่หนึ่ง แล้วนางก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เมื่อได้ยินเสียงดังสะเทือนเลื่อนลั่น เหมือนถ้ำจะถล่มลงมา พอเสียงสั่นสะเทือนเงียบไป ก็มีเสียงเหมือนกับไข่ใบใหญ่กำลังปริแตกออกมา คำล่ารีบลุกขึ้นมา และจ้องไปที่ไข่ใบนั้น ด้วยใจที่ลุ้นระทึกว่า สิ่งที่จะออกมาจากไข่ใบนั้นเป็นอะไรกันแน่ แล้วมือน้อยๆของทารกก็ค่อยๆโผล่ขึ้นจากไข่ใบนั้น เมื่อเปลือกไข่ปริแตกออกจนทารกโผล่ขึ้นมาจากไข่แล้ว นางคำล่าก็รีบยื่นมือไปอุ้มทารกน้อยนั้นทันที นางรู้สึกดีใจเหมือนกับว่าได้อุ้มลูกของนางจริงๆ ทารกน้อยเป็นเพศชาย หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู ดวงตาเปล่งประกาย ดูแข็งแรงกว่าเด็กทั่วไป พอตกค่ำของวันนั้น คำล่าก็นำทารกน้อยกลับเข้าสู่หมู่บ้านด้วย ซึ่งก็ได้สร้างความแปลกใจให้กับผู้เป็นพ่อและแม่ของนางเป็นอย่างมาก พ่อของนางได้ถามนางว่า คำล่า เอ็งไปเอาเด็กมาจากไหน มันเป็นลูกใครกัน เรื่องมันยาวนะพ่อ แล้วฉันจะเล่าให้ฟังนะ พอว่าแล้วนางก็เดินอุ้มทารกน้อยขึ้นไปบนบ้าน คำล่าเฝ้าฟูมฟัก เลี้ยงดูทารกน้อยด้วยความรักความเอ็นดู เสมือนเป็นลูกของนางจริงๆ และนางตั้งชื่อให้กับเด็กชายคนนี้ว่า เด็กชายอินทร เด็กชายอินทรเป็นเด็กน้อยน่ารัก เลี้ยงง่าย ไม่ร้องไห้งอแง ร่างกายแข็งแรง และเป็นที่แปลกใจว่าเด็กชายอินทรนั้นเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ผิดจากเด็กน้อยทั่วไป ในช่วงเวลาไม่ถึงปี เด็กชายอินทรมีร่างกายและสติปัญญาเหมือนกับเด็กอายุเจ็ดขวบ และแปลกไปกว่านั้น เด็กชายอินทรสามารถพูดคุยสื่อสารกับสัตว์ต่างๆได้ ซึ่งความพิเศษนี้ได้สร้างความแปลกใจให้กับนางคำล่าเป็นอย่างมาก เด็กชายอินทรมักจะเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้าน ไม่ค่อยพบปะเล่นหัวหยอกล้อกับเด็กคนอื่นๆ ดังนั้นเด็กชายอินทรจึงเป็นเหมือนกับคนแปลกหน้า เหมือนคนประหลาดไม่เข้าพวก และการที่นางคำล่านำเด็กน้อยมาเลี้ยงเช่นนี้ ก็เป็นที่สงสัยให้กับคนในหมู่บ้านกุดว่าไม่น้อย ทำให้เป็นขี้ปากของชาวบ้าน นำเรื่องของนางไปพูดคุยกันอย่างสนุกปากสนุกคำ แต่นางก็ไม่สนใจในคำครหานินทาของชาวบ้านเหล่านั้น นี่นี่นางคำล่ามันไปมีลูกตอนไหนวะ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ อยู่ๆมันก็มีลูกน้อย แถมโตเร็วกว่าเด็กคนอื่นด้วย มันเป็นลูกผีหรือลูกคนวะ เออ จะเป็นใครก็ช่างเถอะ เรารอดูมันไปก่อน มันก็ไม่ได้ทำให้พวกเราเดือดร้อนอะไรนี่ เอ็งนี่ก็ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนักนางบัว ต่อมามีอยู่วันหนึ่ง เด็กชายอินทร์ได้เกิดป่วยเป็นไข้อาการหนักมาก ซึ่งปกติแล้วเด็กชายอินทร์ร่างกายแข็งแรง ไม่เคยป่วยเป็นไข้เลย นางคำล่าหาหมอยาสมุนไพรมารักษา และดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี แต่เด็กชายอินทร์ก็อาการไม่ดีขึ้น มีแต่ทรุดลงเรื่อยๆ ทำให้นางคำล่าเกิดความทุกข์ใจเป็นอย่างมาก จนปัญญาที่จะรักษาลูกน้อยของตน จนอยู่มาในคืนวันหนึ่ง นางคำล่าได้ฝันไปว่า นางได้ไปยืนอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง และอยู่ๆก็ปรากฏพญานาคราชลำตัวขนาดเท่าต้นตาล ดวงตาสีแดงมองมาที่นาง นางสะดุ้งตกใจกลัวเป็นอย่างมาก นางพยายามที่จะวิ่งหนีพญานาคราช แต่ก็ก้าวขาไม่ออกเหมือนถูกมนต์สะกดให้ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น แล้วพญานาคราชก็จำแลงกายมาในรูปของมนุษย์ เป็นชายวัยกลางคน ร่างกายกำยำสูงใหญ่ แต่งองค์ทรงเครื่องเหมือนกับพระราชา ดูน่าเกรงขาม เดินขึ้นมาจากแม่น้ำโขง แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าของนางคำล่า แล้วก็พูดขึ้นว่า มณีทิพย์ เจ้าคงจำพ่อไม่ได้แล้ว ลูกชายของเจ้า เขาเป็นคนกึ่งพญานาค จะให้อยู่ในเมืองมนุษย์เป็นเวลานานก็ไม่ได้ จะให้ไปอยู่ในเมืองบาดาลก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน ชีวิตนี้ของเด็กน้อย ช่างอาภัพนัก น่าสงสารยิ่งนัก ที่ต้องมีอายุสั้นเช่นนี้ แต่ก็มีหนทางที่จะช่วยยืดอายุของเด็กน้อยได้ แต่ก็ต้องแลกด้วยบางสิ่งบางอย่าง คำล่าพูดขึ้นทันทีว่า ท่านบอกมาเถอะ ถ้าช่วยลูกของข้าได้ ถึงแม้แลกด้วยชีวิตของข้า ข้าก็ยอม ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็เอานี่ไป พญานาคราชยื่นวัตถุชิ้นหนึ่งให้กับนางคำล่า และก็พูดต่ออีกว่า มันคือเกล็ดนาคาสามารถช่วยต่อชีวิตของลูกเจ้าได้มณีทิพย์ แต่ในระหว่างที่เขามีชีวิตที่เหลือต่อจากนี้ เมื่อถึงคืนเดือนมืดของทุกๆเดือน เด็กน้อยคนนี้จะกลายเป็นพญานาค หรือเป็นพญางูใหญ่ ซึ่งเป็นรูปร่างที่น่าเกลียดน่ากลัว เป็นที่หวาดเกรงของคนทั่วไป เจ้ามีเวลาสามวันต่อจากนี้ที่เจ้าจะต้องตัดสินใจ ว่าจะช่วยลูกชายของเจ้าหรือไม่ พอพ้นสามวันไปแล้ว ลูกน้อยของเจ้าก็จะต้องเสียชีวิต นางคำล่ายื่นมือไปรับเกล็ดนาคา ที่พญานาคราชมอบให้มากุมไว้ที่หน้าอก ข้าขอบคุณท่านมากนะเจ้าคะ เออ ข้าต้องไปแล้ว ข้าคงช่วยเจ้าและลูกของเจ้าได้แค่นี้ ต่อจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของพวกเจ้าแล้ว พอกล่าวจบพญานาคราชก็ค่อยๆหายลับไปกับสายน้ำ นางคำล่าสะดุ้งตื่นขึ้นมา มือของนางยังคงกุมไว้ที่หน้าอกเหมือนเดิม นางรู้สึกอัศจรรย์ใจเป็นอย่างมาก เพราะในมือของนางนั้นมีวัตถุชิ้นหนึ่งที่พญานาคราชบอกนางว่ามันคือเกล็ดนาคา นางครุ่นคิดอยู่เป็นเวลาสองวัน ว่าจะใช้เกล็ดนาคาช่วยรักษาชีวิตของอินทร์หรือไม่ เพราะการตัดสินใจของนางนั้นมีผลอย่างมากต่อชีวิตของอินทร์ ไม่ว่าจะเลือกเส้นทางไหนก็เลวร้ายไม่แพ้กัน นางร้องห่มร้องไห้สับสนไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนดี ในกลางดึกของคืนที่สามซึ่งคืนนี้เป็นคืนเดือนมืด และเป็นวันสุดท้ายที่คำล่าจะต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง นางมองดูลูกชายที่นอนสมเพราะพิษไข้เหมือนคนใกล้สิ้นใจ ดูช่างน่าเวทนายิ่งนัก แล้วนางก็ตัดสินใจว่าจะใช้เกล็ดนาคาช่วยรักษาชีวิตของอินทร์ และคิดว่าถ้าอินทร์กลายร่างเป็นพญานาคจริง จะด้วยเหตุผลใดก็ตาม นางจะหาทางรักษาโรคร้ายนี้ทีหลัง ยังไงก็ต้องรักษาชีวิตลูกไว้ก่อน พอคิดได้ดังนั้น นางคำล่าก็นำเกล็ดนาคาที่เก็บไว้ในห่อผ้าบนหัวที่นอน มาวางบนหน้าอกของเด็กชายอินทร์แล้วทันใดนั้นก็เกิดแสงประหลาดพวยพุ่งออกมาจากวัตถุชิ้นนั้น เด็กชายอินทร์ค่อยๆลืมตาขึ้น แต่แววตาของเด็กชายอินทร์นั้นเปลี่ยนไป จากแววตาของมนุษย์ทั่วไป ก็กลายเป็นแววตาของพญานาค หรือแววตาของพญางูนั่นเอง เขามองมาที่นางคำล่าด้วยแววตาที่อ่อนโยน แล้วจากนั้นเด็กชายอินทร์ก็กลายร่างเป็นพญานาค แล้วก็เลื้อยออกจากกระท่อมไม้บ้านของนางคำล่า มุ่งหน้าไปที่ลำน้ำโขง นางคำล่ามองดูลูกน้อยของตนด้วยความตื่นตกใจ แล้วก็นึกสงสารลูกน้อยของตน เด็กชายอินทร์ซึ่งอยู่ในรูปของพญานาคเล่นน้ำในลำน้ำโขงจนเป็นที่พอใจแล้ว จากนั้นก็เดินทางกลับมาที่บ้านของนางคำล่า แล้วก็กลายร่างเป็นมนุษย์ดังเดิม เมื่ออินทร์กลับมาแล้ว นางคำล่าก็วิ่งเข้ากอดเด็กชายอินทร์ร้องห่มร้องไห้สงสารในโชคชะตาของลูกน้อยของตน ห่างจากหมู่บ้านกุดว่าข้ามลำน้ำโขงไปไม่ไกลนัก เดินทางประมาณครึ่งวัน มีฤาษีตนหนึ่งบำเพ็ญเพียรอยู่ในถ้ำ ซึ่งฤาษีตนนี้เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านในแถบนั้นเป็นอย่างมาก นางคำล่าจึงคิดว่าจะนำเด็กชายอินทร์ไปให้ฤาษีตนนี้ช่วยเหลือ เมื่อคิดได้ดังนั้นคำล่าก็ไม่รอช้า รีบจัดเตรียมสัมภาระที่จำเป็นในการเดินทาง พอรุ่งเช้าก็พาเด็กชายอินทร์พายเรือข้ามแม่น้ำโขง จากนั้นก็เดินทางต่อไปอีกครึ่งวัน จนถึงถ้ำฤาษีที่ชาวบ้านเล่าลือกันถึงความอัศจรรย์ต่างๆนานา พอไปถึงนางคำล่ายังไม่ทันได้พูดว่าอะไร ฤาษีชลาได้พูดขึ้นก่อนว่า เด็กน้อยคนนี้ไม่ใช่คนเต็มตัว แต่เมื่อเขาเติบใหญ่เขาจะสร้างประโยชน์แก่คนหมู่มาก ขืนเจ้าให้ลูกชายของเจ้าอยู่ในหมู่บ้านร่วมกับชาวบ้านคนอื่น ชาวบ้านเขาจะหวาดกลัวกัน และเด็กน้อยนี่อาจจะถูกทำร้ายได้ ให้ลูกของเจ้าอยู่กับข้าที่นี่แหละ ข้าจะเลี้ยงดูเอง เจ้ากลับบ้านไปเถอะ คำล่าเมื่อได้ฟังดังนั้น นางก็นิ่งอึ้งไปครู่ใหญ่ๆ ใจไม่อยากจะจากลูกไป แต่อีกใจหนึ่งก็เห็นด้วยกับคำพูดของฤาษีผู้เฒ่า ฤาษีได้พูดขึ้นอีกว่า เจ้าไม่ต้องคิดมากหรอก นี่คือวิธีที่ดีที่สุดแล้ว นางคำล่าร้องห่มร้องไห้ บอกลาลูกน้อยของตนด้วยความอาลัย และก็พูดกับฤาษีชราว่า ข้าขอขอบคุณท่านมากนะเจ้าคะ ข้าขอฝากลูกน้อยของข้าด้วยเจ้าค่ะ เออ ไปเถอะ ไม่ต้องห่วงหรอก พอคำล่าล่ำลาลูกน้อยของตนแล้ว นางก็เดินทางกลับบ้านไป เมื่อมีคนถามถึงเรื่องของอินทร์นางก็จะพูดบายเบียงไปเรื่องอื่น จนคนในหมู่บ้านไม่อยากที่จะถาม และสำหรับนางเองก็พยายามทำใจ ปล่อยให้เรื่องนี้กลายเป็นความฝัน และพยายามที่จะลืมมันไป ส่วนเด็กชายอินทร์นั้นอยู่กับฤาษีผู้เฒ่า ฤาษีได้ถ่ายทอดเคล็ดวิชาต่างๆ อบรมสั่งสอนเด็กชายอินทร์เป็นอย่างดี จนกระทั่งเด็กชายอินทร์เติบใหญ่เป็นหนุ่มเต็มตัว ฤาษีผู้เฒ่าพูดกับอินทร์ว่า บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องออกเดินทางไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ และไปช่วยเหลือผู้คน เจ้าจงไปเถอะ หลังจากนั้นอินทร์ก็กราบลาฤาษีผู้เฒ่าออกเดินทางไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ตามคำสั่งของฤาษีต่อไป